บ้านต้องสะอาดอย่าให้เหมือนกรณีนี้
อืม
เพราะเจ้าของห้องเช่าไปเจอสาวสวยคนหนึ่งเข้ามาเช่าห้องค่ะ ตอนหลังเริ่มหายไลน์ไม่ตอบ
อ้าว
จ่ายห้องค่าห้องก็ไม่จ่ายก็เลยบุกมาตรวจสอบถึงที่เปิดห้องไปผงะเลยค่ะ เละเทะไปหมดเลย
อันนี้คือขนแมว นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไขประตูเข้าไป มาไขดิ กด ตัวมึงกดเดี๋ยวก็ล็อกมือก่อน อื้อหือ อื้อหือเหม็นมาก
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้ง
นะฮะเพราะเปิดเข้าไป
เปิดไปจ้าเอ๋โอ้โหสภาพ
โอ้โห
อยู่กันยังไงอะคะเนี่ยและตอนออกไปเนี่ยเดินยังไงก่อน
คอน โอ้
โอ้นี่ดูสภาพห้องนะคะคือกองขยะนี่พะเนินเทินทึกเลย
ครับ
นี่อยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งที่เจ้าของเขาปล่อยเช่าเขาบอกว่าคนเช่านี่สวยนะหน้าตาดีเลยแล้วปรากฏว่าผู้เช่าเนี่ยติดต่อไม่ได้
โอ้โห ครับ
หายตัวไปไม่จ่ายค่าห้อง
อืม
นิติคอนโดก็เลยแจ้งเจ้าของห้องบอกว่าเอ้ยคนเช่าเขามีเลี้ยงแมวด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขวดพลาสติกทำไมเยอะขนาดนั้นนะจะไปขายแล้วฮะหรือยังไงทำไมมัน
โอ้ทำไมสภาพมันมันเหมือนมันเหมือนมาคุ้ยหาของอะไรหรือหรือทำลายห้องงงเหมือนกันนะ
โอ้โห
โอ้ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเขาบอกว่านิติเนี่ยก็เลยประสานเขาบอกมาตรวจสอบหน่อยนะเพราะว่าติดต่อคนเช่าไม่ได้เลยขนาดประตูห้องเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยยังไม่เปิดประตูเข้าไปยังเห็นเลยว่าบริเวณประตูเนี่ยยังมีขนแมวเกอะกรังเต็มไปหมดนะคะแล้วพอเปิดเข้าไปเนี่ยเขายังพูดเลยเห็นไหมอุ้ยเหม็นมากเลยอะ
อืม อืม
เนี่ยคือและระดับนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำกันเองก็ไม่ไหวค่ะต้องจ้างแม่บ้านมาช่วยกันเก็บกวาดค่ะเจ้าของห้องก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนดูสิ
ครับ โอ้โห คุณผู้ชม
คือหมุนไปทางไหนมันไม่มีตรงไหนว่างเลยอะ
คุณผู้ชมดูแม่บ้านเข้าไปฮะสามสี่คนน่ะแล้วแต่ละคนเข้าไปดูแม่บ้านบางคนนะคุณผู้ชมหน้าตา
ต้องใส่บูทนะ
หน้าตาไม่บูทไม่เท่าไหร่คุณนุ่นนะหน้าตาบางคน
ดูหน้าตาเหยเก
ไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันเหม็นมากอะฮะโอ้โหแล้วดู
เออ
กี่ถุงดำฮะเนี่ยโอ้โห
เออนั่นแหละเจ้าของห้องก็เลยมาโพสต์เตือนระวังสาวมหาภัยคนนี้นะคะแล้วก็ชาวเน็ตก็เลยแนะนำบอกเอาอย่างนี้ไหมทำสัญญาแบบขอตรวจห้องทุกเดือนไปเลยไหม
นี่ฮะอ่ะ ครับ ครับ
เออ
แต่คนสวยคนหล่อบางทีตอบไม่ได้หรอกฮะคุณผู้ชมฮะเห็นหน้าตาสวยหน้าตาหล่อ
ไม่ได้เป็นทุกคนนะ
ไม่ได้เป็นทุกคนนะฮะ